สำหรับลูกค้าท่านใดถ้าได้รถคันนี้ไปเรียกได้ว่าเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงกันเลยนะคะเพราะว่าไมล์ของเขาเพียงแค่สามร้อยสิบสี่กิโลเมตรแค่นั้นเองโอ้โหว้าวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ เอส ซี นก มาสด้าอุบล PIJITPHET นะคะวันนี้นกมาพร้อมกับมหกรรม มหกรรม clearance sale นะคะสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีแบบนี้นะคะเรามีโอกาสเรียกได้ว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับลูกค้าเลยก็ว่าได้นะคะนี่เลยพบกับการลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ของรถ test drive รถออกตลาดแล้วก็รถที่เรานำไปโชว์นะคะซึ่งเรียกได้ว่า เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะเข็มไมล์ของเขานี่วิ่งนิดเดียวนะคะเหมือนลูกค้าได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะซึ่งวันนี้นะคะนกมีคันนี้มานำเสนอค่ะกับเจ้า New Mazda CX สาม รุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะราคาของเขาอยู่ที่อันนี้คือรวมสีเรียบร้อยนะคะ หนึ่งล้านเก้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับลูกค้าที่ซื้อสด ลดไปเลย แปดหมื่นหกพัน บาทนะคะเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านกับ เก้าพัน แค่นั้นเองนะคะเรียกได้ว่าลดแล้วของแถมยังจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เรียกได้ว่านกมองดูนี้นกยังชอบเลยนะคะได้ชุดแต่งรอบคันนะคะได้ทั้งหมดก็จะเป็นชิ้นหน้าข้างสองข้างหลังแล้วก็สปอยเลอร์ด้วยนะคะยังไม่พอเรายังมีในส่วนของ scuff plate scuff plate ซึ่งมีให้สี่ด้านเลยนะคะเป็นของแท้จาก Mazda เลยนะคะแล้วก็ยังเป็นแป้นคันเร่งเรียกได้ว่าแป้นคันเร่งแป้นเบรกแล้วก็ที่พักเท้าเป็นแบบสปอร์ตอีกด้วยนี่เลยค่ะ เลยฤดูฝนมาแล้วนิดนึงแต่เรายังแต่งเพื่อความสวยงามคิ้วกันศาสตร์ของแท้จาก Mazda เลยและเรามีทางเลือกให้ลูกค้านะคะลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อสดอย่างเดียวเรามีทางเลือกก็คือสำหรับการจัดไฟแนนซ์กับธนาคารต่างๆนะคะส่วนรถเขามีให้ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทตองหนึ่งเลยนะคะลดเหลือเพียงแค่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทโอ้โหอยู่แค่หลักแสนเท่านั้นเองนะคะสำหรับรถรุ่นตัวท็อปสุดเลยนะคะลดแล้วยังไม่พอเดี๋ยวนกจะพาแนะนำในส่วนของสเปคคร่าวๆว่าตัวท็อปเนี่ยเขาจัดเต็ม full option แน่นอนเริ่มจากข้างหน้ากันเลยข้างหน้าลูกค้าจะมองเห็นนะคะเซ็นเซอร์เราจะมีเซ็นเซอร์หน้าให้ถึงสี่จุดแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าซึ่งติดตั้งจากโรงงานนะคะชัดเจนแม่นยำเห็นข้างหน้าไหมคะที่บอกนกบอกไปจะเป็นในส่วนของชุดแต่ง ได้สเกิร์ตด้านหน้าด้วย ขยับมาด้านข้าง พร้อมกับสเกิร์ตข้างให้ทั้งสองฝั่งเลย ไม่พอนะคะ ยังมีในส่วนของ scuff plate ให้สำหรับฝั่งสองฝั่งเลย เป็น scuff plate แท้จากโรงงาน ซูมเข้าไปข้างในสำหรับส่วนของแป้นคันเร่ง แป้นเบรกแล้วก็ที่พักเท้ายังได้ยังได้ในส่วนของอาชุดแต่งในแนวสปอร์ตให้อีกด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าคุ้มทั้งส่วนลด คุ้มทั้งชุดแต่ง รวมเบ็ดเสร็จของแถมที่นกให้นะคะรวมมูลค่าเกือบ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียว โอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมโปรโมชั่นไปแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจยังไงต้องรีบนะคะ เพราะว่ารถของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าลูกค้ามีรถเก่ามาตีเทิร์นนะคะ เราให้ราคาสูงกว่าท้องตลาดแน่นอน ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อนกเข้ามาเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า สาม สุดท้ายแล้วนะคะ ต้องรีบๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับมหกรรม Clearance Sale ส่งท้ายปี ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ สุดท้ายแล้วนกขอฝาก มาสด้า อุบลไว้กับลูกค้าด้วยนะคะ เลือก มาสด้า เลือกอุบล PIJITPHET ขอบคุณค่ะ
I'd like to I'd like to love you every day. I'd like to love you, love you.